เฮ้เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเคยเป็นแบบนี้เหรอ มันเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ฮ่ากลัวเหลือเกิน กลัวอาวุธที่สุดแล้ว ตอนนี้
อย่าไปหยอก พร้อมแล้ว
<laughs> พี่มาพร้อมแล้วนะ
อ่ะใครก่อน
สลับกันใครได้ทองก่อนแล้วก็สลับกันไปแต่คนเปิดเดี๋ยวเป็น อ่ะใครเยอะกว่าแล้วกันโลโลใครเยอะกว่า พี่เมื่อกี้โล
ว่ามึงมึงอะ
<laughs>
มีอยู่เท่าไหร่เองวะ กูมีอยู่สองหมื่นเก้ามาแล้ว โอม
สิบโลล่าเปิดเลย ไป
โอ้
ขอไปเซ็งหลิง เอ้ย สวย
ปิ้ง
ผมมีค้างต้องบอกว่าผมมีค้างค้างในตู้อีกประมาณยี่สิบสองโลเท่ากับว่าผมสุ่มไปสามสิบสองละสี่สิบสอง
สี่สิบสอง
โอ้โห
ไม่ออก กดสคริปต์เลยก็ได้
โอ้โห
สอง ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง เอ้ยเอ้ย
เอาว่ะ
จะหลุดเลทหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เออ
ไกลครับ
อ้าย
โอ้โห มีสาวเอฟเฟกต์ให้ด้วยคุณพี่คุณพี่ทำร้ายจิตใจผมไม่พอใช่ไหมโอ้
อ๋อสุ่มตรงนี้เลยเหรอโอเค
ใช่ผมสุ่มพี่จะมาสุ่มโลกผมไหมหรือไง
ให้เองอะมา
を
หกสิบ
โอเค
誇りに思っているのだ。
ช้อน
หกสิบห้า เจ็ดสิบ
โห
เจ็ดสิบเป๊ะ
เจ็ดสิบไม่ก็พี่แบบอีกอีกทีก็ทองออกแล้ว
เออ
วัดกันเลยนะ
อ๋อ วัดดวงเลยหนึ่ง
วัดกันไปเลย
แปดสิบมา
ฟื้บ เขาจะหลุดเลทหรือไม่
สามเจ็ดสิบสี่
メリュジーヌはフォンテーヌが誇る美しき生命体だ。
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก
彼女らとは良い関係を
อืม
สี่นะ
築くといい。
ลึกนะ
เจ็ดสิบเจ็ด
決して傷つけたりしないように。
โอ้ โอ้โห ทำไมพี่ไม่หลุดอ่ะ ดูพี่ชนะห้าสิบห้าสิบได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
<laughs> ไม่ยุติธรรม
มา มาของมึงมั่งแหละ
อืมโอ้ <laughs>
ของมึง ของคุณมั่งแหละมา
ได้เลย ผมต้องการันตีแล้ว แค่จะประหยัดแค่ไหนก็เท่านั้นเอง
เออ
จะทำร้ายผมไม่มากกว่านี้เลย ขอร้อง เข้าเนื้อแล้ว ไปเลย ครับ
ดูในจอมึงไม่แชร์จอมึงจะจะดูรู้ไหม
อ๋อผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมลืม สิบโลแรกไม่ออกครับผม
เออพร้อมถ้าพร้อมก็เปิดเลย
เยอะ ยี่สิบโล
ไม่
ยังไม่ออกยังไม่ออก ไม่สวยผมได้
หลิงหลิงโอเคโย
สี่หกแน่ๆอ่ะคุณดูตรงเลยฮะสามสิบ
เด็กเกลือ
เค็มมาก ประหยัดงบหน่อยก็ดีนะครับพี่
สี่สิบ
สี่สิบ
ห้าสิบ ตัววุฒเนี่ยโคตรน่ากลัว
โอ้โห เค็ม เท่าไหร่แล้วนะพี่หกสิบป่ะ
หกสิบ
เจ็ดสิบ ออกได้แล้ว อ้า
อ่ารอบเนี้ยมึงต้องออกให้กูแล้ว
โคตรเค็มเลย พี่สาวไอ้เฟกพี่ไม่ต้องเติมก็ได้นะเดี๋ยวผมไปไต่ในคลิปเอง <laughs> มันตอกย้ำ เฮ้ย เขามาพร้อมกับ
เฮ้ยเบิ้ลเป้าเบิ้ลเป้าเบิ้ลเบิ้ล
อ้าว อ้าวอ้าว พี่พี่รู้ไหมเนี่ยผมได้อะไรอ่ะ เอ้าแล้วผมได้อะไรเนี่ย
มึงเช็คดิเผื่อเบิ้ล
แล้ว แล้วโอ้โหความลุ้นผมอ่ะ <laughs> ดีดออกเลย
กะ
มีความหวังลมๆแรงๆ
ต่อไปของผม ผมแล้วนะ
อ่าผมดู ส่องอยู่
ขอ
อืมครั้งนี้พี่สุ่มหอกแล้วใช่ไหม
ขอ ใช่
ฮ่า
ขอนะ ขอแบบของงามเลย
ผมงามๆอืม
สะสมสิบโลหลุดเลทเรียบร้อย
โล
อ่านะ
ยี่สิบโล
สามสิบ สี่สิบ เออ
อุ้ยสี่สิบ
ห้าสิบ
ฟับ เฮ้ยมีค้างแฟบโอ้ ไม่เผย
หกสิบ กิตตี้แล้วเนี่ย
อยู่ลึกเลยกัน
หก
อืม
สิบ
ตุ๊บ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบมาแล้ว
มันต้องมาแล้วแหละ
เอ้ย
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง สี่
โอ้ my god พี่ชนะสิบสองรอบแล้ว งบพี่เหลือบานเลย
ตาคุณเล็ก ตาคุณ
โอ้โห
เล็ก
ทำไมรู้สึกว่าแบบว่า เราจะต้องเป็นคนที่ดวงซวยวะ
เออลองไปอีกนิดนึงไหม
ยังไงอะพี่อ๋อพี่จะย้ายดิสแก้เคสเหรอ
เออเออ
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมไม่น่าจะมีดวงตั้งแต่เริ่มแล้ว
เออมาตาเอง
ประวัติผมจำไม่ได้แล้วว่าผมสุ่ม ไปเท่าไหร่คือมันแบบมัน ผมไม่ได้สุ่มนานเกินจนมันแบบประวัติแม่งรีไปแล้วสิบโล
นะ
เริ่มไม่ค่อยเชื่อใจสิบโลเท่าไหร่แล้วมันเกลืออย่างนี้วะ
เออนั่นน่ะดิเปิดจอเปิดจอ
อ๋อ อ๋อผมผมขอโทษผมขอโทษ อืม
แหลกครับแหลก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 
หมดแล้วเนี่ยแบบว่าไม่มี refill แล้ว ยี่สิบโล
ยี่สิบหก
โอ้ย
อ่ะ
แต่เป็นสาม
สามสิบหก
หก อุ้ย
ไม่ ได้คัตเตอร์มาหนึ่งอัน
นี่มัน เวลาไททันได้เลย
สี่สิบหก ไม่
โอ้
ห้าสิบหกถึงได้อีกสิบโล
อืม
ไม่หกสิบหกอ่ามึงพิตตี้แล้วเนี่ยพิตตี้แล้ว หนึ่ง
<laughs> เจ็บปวด โอ้ ทำไมมันทำลายผมอย่างนี้ผมลืมมือเดียวแล้ว
เจ็ดสิบหกอ่ะ
โอ้โหผมสู้
มันต้องได้
ผมอ้าเจ็บปวดเหลือเกิน
เจ็ดสิบหกแล้วนะ หกสิบเจ็ด
อืมเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
แปดนะ
หกสิบเก้า
เก้า
อืมอืม
<laughs> หมดมันหมดหวังแล้วพี่
เอาให้หมดสงสัยหมดสงสัยมันเล่นมึงหมดตัวแน่
<laughs> มันมันเอาผมหมดจริง
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ไม่แถม ไม่แถม
ผมกำลังจะตายกำลังจะตาย
มีคนเขากำลังจะตาย โอ้ยแย่จัง สมทบโดเนทได้นะครับ ได้ที่ทางทิปมีเลยนักแบบนี้
<laughs> ขอกำลังใจสนับสนุน <laughs> ผมว่าผมไม่ได้แน่เลยว่ะ
อย่าเพิ่งหมดหวังพวก
นี่เรา
นายต้องเชื่อ
ที่ผมฟาร์มมาทั้งเดือนมันมันกำลังจะหายไปหมดแล้ว จะหมดแล้วพี่เจ็ดพัน
เออ เออ สุ่มไปเถอะ สี่สิบห้า โอ้โห
<laughs> เออ
เออ
แล้วไงครั้งนี้ยังไงเขาจะมาแบบไหน โคตรตกใจหมดเลย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไอ้สัสผมได้ธนูเบิ้ลนะพี่
ผมว่าคุณควรไลค์ไลค์ดิสด่วน
ต้องไปขูดรีดเอาใช่ไหมเนี่ย
เออ เดี๋ยวช่วยหาไง
ตามจะไหลทั้งเดือนกูโอ้โห
โอ้โห
ปลอบมีปลอบใจมีปลอบใจให้กูด้วย
ช่วย
ยังดี ยังดีส้นตีนหมดตัวเลยอ่ะกูหมดตัวเลยอ่ะไอ้ทั้งเดือนกูหายวับไปกับตาเลยอ่ะกะไม่ให้กูสุ่มตู้อื่นเลยอ่ะ
เออ
และนี่ก็คือโมเมนต์การสุ่มทั้งหมดในช่วงเวลาของเมื่อวานนะครับผม ถึงแม้ว่าเป้าหมายผมจะสำเร็จไปต้องสามอย่างไม่ว่าจะเป็นได้เซียงหลิง ซี หก แล้วก็ได้ Arlecchino มาครองรวมถึงอาวุธมาครองแต่ผมกลับไม่ได้รู้สึกดีใจเลยหลังจากที่ผมสุ่มเสร็จในวันนั้นหลังจากปิดไลฟ์ไปได้แล้วผมก็ง่วงและเมื่อผมหลับผมก็ฝันร้ายถึงมันเหมือนผมติด curse และ curse นี้ยาวนานไปยันถึงกลางคืนเลยกูแทบนอนไม่ได้แม้แต่ตัดคลิปนี้กูยังตัดไม่ค่อยจะได้เลยและก็ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนั่นก็คือผมได้กลายเป็นหนึ่งในคนที่ตรงกับมีมที่ถูกแชร์กันทั่วไปนึกไม่ออกเหรออ่ะเดี๋ยวให้ดู
Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. And I need you, and I miss you.
ไม่น่าดีใจเท่าไหร่นะความสำเร็จนี้ ผมปิดไลฟ์แล้วนะสงสัยต้องใช้เวลารักษาแผลใจก่อนนะ
เออสนับสนุนโดเนทได้นะครับ ปี
<laughs> กำลังใจนะคนละหนึ่งไลค์ก็ได้นะ เจอกันนะรักษาแผลใจไหมก็ตามที่พี่หลิงบอกได้เลยนะครับผมก็ใครอยากจะสนับสนุนผมนะผมก็ลิงก์ใต้คลิปนะผมมีเว็บทิปมีอยู่นะครับผมสนับสนุนผมได้นะครับผมหรือถ้าใครไม่มีกำลัง sub ก็ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้ผมมากแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันครับ